หนาว
เหมือนร้านจะปิดนะจ๊ะทุกคน
ยังไม่ปิด
อ่ะเออ
ยังไม่เปิด
เออยังไม่เปิด ทุกคนปกติอะร้านเอเชียที่คุมลา ร้านไทยเป็นร้านคนไทยนี่แหละเขาจะเปิดตอน 10 โมงใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เขาเปิดสายนะผัวคุณนายดาวเขาก็เลยพามาเดินเล่นแถวๆนี้ก่อน เออเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะดีมาก ไหนฉันยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย นั่นน่ะเหรอ
นั่นน่ะ ฉันก็นึกว่าหาด
ไม่ใช่หาดนะเธอท่อหรือเปล่า
ฉันดูไกลๆฉันก็นึกว่าหาด
โอ้ยไม่ใช่เว้ยหนาวเว้ย
นู่นเป็นน้ำอยู่
โอ้ยหนาวมากเธอตอนออกมาจากบ้านไม่ได้หนาวขนาดนี้นะคือพออยู่ใกล้น้ำแล้วมันหนาวเวอร์ ร้านเปิดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวโชว์ให้ดู
Only coffee. Oh, thank you. I need this.
มาดูนะว่ามีใบกะเพราหรือเปล่าเพราะว่าอยากได้ใบกะเพรานะทุกคน ก็คือของอะจะแพงกว่าร้านจีน นะคะแต่ว่า ของบางอย่างที่ร้านจีนไม่มีนะแต่ที่เนี่ย มี ก็เดี๋ยวเราจะซื้อของที่แบบที่ร้านจีนไม่มีนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวอันไหนที่ร้านจีนมีก็เดี๋ยวจะไปซื้อที่ร้านจีนจ้า
โอเคโอเค หลาบมันยังไม่เป็นดอก
เออถ้าเป็นดอกมันจะสวยเนาะ
มาที่ฉันลงใน TikTok ที่ฉันให้เธอดู
อ๋อเออ
ก็นี่แหละตรงนี้แหละมันกำลังจะเป็นดอกนี่เห็นไหม
ใช่ เออ
มันมีดอกตูมแล้วเธอ
อืม
นั่นพุ่มดอกไม้ไปถ่ายเอาพุ่มดอกไม้นั่น
ไหน
เห็นไหมเหลืองๆเต็ม
คุณนายดาวพามาทัวร์สวนสาธารณะนะคะ บอกคุณนายให้มาโชว์ อุ้ย
เห็นไหม
เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดตรงนี้นะคะเผื่อมีขวด ขออนุญาตนะคะ ทุกคนมันไม่มีคนไงเปิดได้ เดี๋ยวดูก่อนนะเผื่อมีกระป๋องนะทุกคน ไม่มี นี่แหละวิถีชีวิตนะ มาเดินดูพอเป็นพิธีนะพ่อเธอเจ็บขาใช่ไหม
ไม่เป็นไร ให้ฉันออกกำลังกายบ้างเถอะอยู่แต่ในบ้าน
ฉันว่ามันเป็นกุศโลบายของผัวเธอ
ฮัลโหล
ผัวเธออยากให้เธอออกกำลังกาย
แน่นอน
ผัวเธอเลยบอกว่า ให้พาฉันมาดูสวนสาธารณะแล้วก็อยากให้เราเดินไปด้วยกัน
แน่นอน
เออ
100 ชัวร์ มันเป็นกุศโลบายของผัวฉันเอง
ใช่
มันอยากให้ฉันมาเดิน
เนี่ยทุกคนมันยังแบบว่าไอ้นี่อยู่นะ มันยังมีแค่ก้านนะ เดี๋ยวรอ ประมาณเดือนหน้านะเดือนหน้า2 เดือนเนี่ย เดี๋ยว ดอกไม้ขึ้นนะเดี๋ยวพามาดูอีกรอบหนึ่งต้นแอปเปิลเหรอ อันเนี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่นู่นแอปเปิลอยู่นู่นเห็นไหมที่มีแต่ก้านนะใช่หมดเลย
โอ้ยนี่ทุกคนเนี่ย ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยนะ
แอปเปิลหมดเลย นั่นตั้งแต่นั่นมายันนั่นยันนู่นยันนู่นใช่หมดเลยมีแต่แอปเปิล
คือถ้ามาสวีเดนใครชอบกินแอปเปิลก็คือไม่อดนะคะ มาหาได้ตามสวนสาธารณะเลย
นี่ก็สวนดอกกุหลาบ นี่เป็นสวนดอกกุหลาบ
สวนดอกกุหลาบ ก็คือเคยมาเดินสวนนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มาเดินฝั่งนี้
ถ้าต้องมาตอนที่มันเป็นดอก ถ้าเธอยังไม่มาฉันก็จะถ่ายวิดีโอมาให้ดู
เออ เออ
ที่จะหยุมหัวกันกับผัวฉันก็เพราะฉันจะถ่ายวิดีโอต้นนี้แหละมันสวยมาก
เหรอ ต้นอะไรเอ่ย
ต้นกุหลาบ
โอ้โอ้มันเป็นลูกอย่างนี้เหรอ
ใช่ ฉันอยากจะเอาไปเพาะแต่ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่าว่ามันผ่านหิมะมา
ว่าไหมที่เนี่ย คือพอเขาเป็นหน้าหนาวใช่ปะ กุหลาบเขาก็เนี่ยเหมือนจะตายแต่พอ
แต่ไม่ตาย
เป็นหน้าแบบว่าสปริงอ่ะมันขึ้นมาเฉยเลยว่ะ
อันนี้ก็ดอกไม่อันนี้เนี่ยดอกใหญ่เหมือนกันดอกใหญ่ใหญ่อมชมพู
เหรอ
ไม่มีกลิ่นเนี่ยพุ่มนี้ดอกใหญ่
โอ้ย
ดอกไอ้นี่ถ้ามันบานพร้อมๆกันจะสวยมากเลยนะ
เอออุ้ย ทุกคนดูนะกำลังจะสปริงแล้วนะ ดอกสีอะไรจ๊ะ
นี่ ดอกมันมีหลายสีอันนี้น่าจะเป็นสีชมพู ตรงนู้นสีขาวอันนี้สีชมพู
ต้นอะไรเอ่ย
จำชื่อไม่ได้ ป่านี้สีชมพูป่านู้นสีขาว
โอเค
นี้สีชมพู คุณเป็ดยังไม่มา เดี๋ยวถ้าน้ำมาคุณเป็ดก็จะมา
อ๋อนี่เป็นบ่อน้ำเหรอ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวน้ำก็จะมาให้ summer ก่อนน้ำก็จะมาคุณเป็ดก็จะมา
เหรอ เออ ปีที่แล้วมาก็คือต้นแอปเปิลที่ summer house อ่ะมีแต่ดอกไม้นะแต่ปีเนี้ย ได้มาเห็นตั้งแต่เริ่มตอนที่ต้นมันโล้นนะเดี๋ยวจะถ่ายแบบว่าการเจริญเติบโตของ ดอกไม้ใน summer house ไอการเจริญเติบโตของต้นแอปเปิลใน summer house ให้ดูนะว่า จากที่เป็นใบโล้นๆแล้วก็มีใบมีดอกแล้วก็มีลูก สีฟ้าสวยจัง เดี๋ยวเดินกลับไปที่รถก่อนนะเธอ เดี๋ยวผัวคุณนายวดาวเขาวัก
นู่นไงมันไปยืนเท้าสะเอวรอแล้ว
โอ้ยพี่ท้าเซลร้อนแล้วเหรอ คือแบบว่าด่าหมดไม่สนลูกใครนะคะผัวนาง
โอเคโอเค I going now.
โอเคโอเคโอเคไปละไปละ ตอนนี้เนาะ สามีคุณนายดาวพามาแวะอีกสวนสาธารณะหนึ่งนะคือแบบนางรู้ทุกสวนสาธารณะที่มีในนี้นะ ซึ่งบางส่วนเราก็ยังไม่เคยมาซึ่งส่วนนี้เราก็ไม่เคยมาทั้งที่มันอยู่ใกล้ summer house นะผัวไม่เคยพาเดินมาเลยนะ เออ น้ำเดี๋ยวเราให้ดูนะน้ำเป็นน้ำแข็งเลย น้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะทุกคน คนตรงนั้นเป็นถนนรถเข้ามาไม่ได้ เป็นสะพานนะ เออมีคนมาตกปลาแถวนี้นะ แล้วก็แบบมานั่งแบบมีคนเอารถบ้านมานั่งแคมปิ้งด้วยนะ ส่วนนี้ก็คือมีคนมาตกปลาเยอะนะแล้วก็เห็นมีคนแบบ เอารถบ้านมาแคมปิ้งแล้วก็มานั่งแบบว่าปิกนิกกันนะ โอ้เอาบาร์บีคิวมาย่างกินนะ บรรยากาศโอเคอยู่ถ้าเกิดเป็นช่วง summer น่า จะโอเคแล้วก็คือแบบพวกต้นไม้ที่เราเห็นนะใบไม้มันก็จะขึ้นดอกไม้มันก็จะออกมันน่าจะสวยกว่านี้ วันนี้ก็คือภูมิใจมากทุกคนเดินตอนเดินไปบ้านคุณนายดาวก็เจอกระป๋อง2ใบ ไปเดินสวนสาธารณะก็เจออีก2ใบแล้วก็มาสวนสาธารณะนี้ก็เจออีก2ใบนะผัวต้องภูมิใจแน่ๆเลย ก็ถือซะว่าเป็นค่าถุงที่ซื้อที่ร้านเอเชียช็อปนะ5 โครน ก็ได้ค่าถุงกลับมา เพราะไม่งั้นผัวฉันวากแน่ มีคนก่อกองไฟเอาไว้นะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวไปดู
เดเทคเนี่ยโอ้เวลาพูดเดเทคแค่ โอ้ยอะไรก็ช่างเลยขอ
I think very good they take water.
ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ผัวคุณนายดาวก็พาไปได้สอง park แล้วก็เราก็ไปได้กระป๋องมานิดๆหน่อยๆนะทุกคน ซึ่งพวกเราก็ดีใจมาก เราได้กระป๋องมาประมาณ8กระป๋อง นะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ย เมื่อเช้าเราก็ทำราดหน้าเอาไว้นะ แล้วเดี๋ยว ไปกินราดหน้าก่อน นะจ๊ะยังไงก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า